ไทยแท้ครับลูกผู้ ไทยแท้ลูก มันกำลังเล่นกันอยู่นะแล้วเรื่องว่าพอใส่ตัวนี้บ่ เท่าไรพอ หุ้ยงามตัวนี้ เปิดแม่ลูกกันบ่
บ่
บ่มันพี่กับน้องกัน
บ่ผุนแม่
ตัวไหน
ตัวนั้นแม่ขาวเลย
ตัวนี้บ่
ลูกแม่ขาวได้ตัวหน่อย
ตัวน้อยลูกตัวนี้ หุ้ย พี่น้องมาสร้างว่าพี่น้องง่วงจังไดยังให้ลูกงามเนาะส่งลูกดีเอาเสือออกนะครับเสือพจิกร โอ้ ว่าได้เคยเห็นพี่น้องว่าไทยแต่ว่าส่งลูกดีดี ลูกมันจักเดือนหรอพอ
อ้าวเขาก็บ่ได้ถามเขาคือกันเด้อ
เออพอมาเนาะเพราะว่าเต็มที่กับบ่เกิน4 เดือน5 เดือน4 เดือนกว่าๆนั่นแม่เราน่ะที่ขาวๆน่ะ แม่เราขาวๆลูกเราอยู่นี่ ลูกแม่ ไปอีหลาลองไป
แม่อยู่นี่แหละบ่มันแม่
เอา
แม่แท้ได้
ห้องไว้เท่าไหร่พอห้องไว้เท่าไหร่
ฮะ
ค่าห้องไว้เท่าไหร่
21,000ได้แม่ลูก
21,000ป้าดพี่น้องครับมาเอาไปพี่น้องเอาไปเลี้ยงเนี่ย แม่เป็นงัวไทยเครื่องดำแล้วพี่น้องครับ หางเพิ่นจากกองงอหน่อยหนึงเด้อ นี่มาต้องพี่ 21,000ตัวนี้ แม่ลูก แม่ตัวนี้เท่าไหร่พอ18 18,000 ตัวนี้20,000โพเพิ่นวะ <laughs> เอา32,000 20,000หลอดบ่ได้บ่20,000หลอดได้บ่หลอดมาหน่อยหนึงเนาะ หลอดหน่อยหลอดอยู่เด้อพี่น้องปู๊ตัวนี้ สูงเมตร 40แข้งขา มากับชุดนี้ครับ เครื่องพาหน่อยเนาะอบหน่อย
น้อยอม
อมหน่อยเลยครับพี่น้องครับ นั่นหน่อยหนึงเห็นหน่อยหนึงเห็นแวบๆหน่อยหนึง20,000หลอดอายุน้อยหนึงเพิ่นว่า แต่มองซื้อมากกับ18,000แล้วเนาะ <laughs> พ่อมีกำไรค่าน้ำมันรถเนี่ยเนาะพ่อเนาะ ตอนนั้น21,000เนาะแม่ลูกแม่เนาะ พ่ออยู่บ้านไหนงัวพ่อมีเลขโทรบ่
มีอยู่
ใส่มา 0
06 061
061
081
081
20
20
22
22ทวนไหม081
061
061แล้วก็
081
081
20
20
22
22เอา งัวอยู่ราศีสไลด์
อุ้ยไล่ถ่ายไล่ถ่ายไปให้เอือดแล้วเบิ่งเลย
เสียนมเสียนม พี่น้องมันมือนี้งวดให้แม่ลูกลูกแม่หลายพี่น้องผมยางว่านี่มีแต่งูมีแต่ลูกแม่ตัวนี้ก็งาม เปิดเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
28,500
28,000 8,500 ลูกเรางามเนาะติดโบสถ์บ่เรื่องติดแม่มาหมดเลยเนาะ ถือแม่มาเลยครับพี่น้อง งัวไทยแม่นี่ไทยใหญ่เนาะ ไทยใหญ่ สังเกตง่ายเนาะถ้าเป็นงัวไทยมันจะหูมันสิปึกปักปึกปักไปเสียนะมันกระดิกหน้ากระดิกหน้าอะไร <laughs> แห้งสั้นแห้งเลือดสูงเนาะไอ้เนาะยิ่งสั้นยิ่งเลือดสูงแต่ว่าลูกคนนี้ ได้แม่มาประมาณ เกือบหมดแต่ เดี๋ยว เอาเบิ่งเอาพี่น้องงามๆอยู่นะครับแม่ อุ้ย ไปซื้อตัวนี้ไป บ่ผิดหวังพี่น้องครับ ไปซื้อตัวนี้ไปบ่ผิดหวังเด้อตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่งให้เรา เอา สองเท่าไหร่วะ285ป่ะ
ครับ
285เด้อพี่น้องเด้อต่อกันเอา
ต่อได้ครับ
มีเลขโทรบ่ไอ้
084ครับ
084
938
938
2439
2439อำเภอใด
วังหินครับ
ทางวังหินศรีสะเกษ งามงามตัวนี้พี่น้อง ซื้อตัวนี้ไปบ่ผิดหวังครับ285เด้อพี่น้อง งัวแม่ลูกลูกแม่มื้อนี้ เป็นที่นิยมของตลาดแห้งเพราะว่าไปเขาไปเลี้ยงเลย บางเทื่อเขาก็เอาไปเข้าโครงการ บางเทื่อเขาก็ไปเข้าโครงการกันนะเท่าได้ละพอต้นอุ่นๆยังไง
ตัวใด
งัวโค้งที่นี่
7 8,500ซื่อๆ
18,500
8,500ซื่อๆบ่แม่นเลย
โอ้มันตีเป็นเนื้อไปเนาะ8,500เอา ส่งนี่ประมาณนี้พี่น้องครับตีเป็นเนื้อไป ว้าถ้าคุณคือเสียงดังกันเดี๋ยวตอนนี้ ไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆไปที่นี่ ตลาดงัวครับ2 โมงแล้วที่นี่ก็แดด ฮ้อนเปรียงๆเลยประเทศนี้ ไรไอ้ตัวนี้
เอา13,000
13,000เอาประมาณนี้ส่งนี่13,000ครับ ส่งนี่พี่น้องเด้อ13,000
ได้แท้หรือบ่ราคานี่ออก
โอ้ คักกันเนาะบ่ ถือแห้งตัวนี้พี่น้องครับ13,000ตัวนี้ มีหยังคือเสียงดังเลย ตองงัวกันบ่ <coughs> มาเบิ่ง เบิ่งไปเลย นี่เพิ่นมาหาซื้องัวกันนี่
จ่ายเงินมัน
6,700
ยังผู้บืนแน่
อุ้ย
6,700
เพิ่นต่อเท่าไหร่นี่เพิ่นให้เท่าไหร่
ขายบ่ ได้บ่คันได้จ่ายเงินให้เด้นี่
มันบ่ได้มัน
แม่ต่อเราเท่าไหร่
6,700
โอ้เพิ่นมาให้ 7,000กว่ายัง
ตัวเดียวนี่บ่ 6,700ตัวนั้นล่ะจะเอาเธอแม่ตัวลูกกันบ่เรื่องใด
บ่เอาแต่
โอ้ขอทาอยู่นี่6,700 คุณยืน สะลอนกันอยู่ มาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะที่นี่ เอาหนุ่ยาวพี่น้องมาที่นี่มาเบิ่ง คลิปนี้เสียเอายาวเลยมาที่นี่ ได้เลยเหรอพ่อ คุณยังตู้ไว้สองแขนกันนะ เท่าไรล่ะพ่อต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ฮะ ถามเราบ่24,000ตัวนี้ โอ้ยบักไงนี่ <laughs> 24,000กับ19,000โอ้พี่น้องมาหาไปเลี้ยงนี่พี่น้องทุดิ่งถือแห้งแล้ว หมื่น ถือ
จังไดค่ารถก็บ่พอ
โอ้ คัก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 อยู่บ้านไหนล่ะงัวอำเภอไหน คือสิบ่มีเลขเนาะเลขมีบ่ล่ะ ราศีบ่ มีเลขโทรบ่ บ่มีเด้อพี่น้องมาเอาตลาดครับ เอา ปิดการขายตัวนี้ 6,700 บ่แม่ ซื้อเท่าไหร่ <laughs> 6,800 ขึ้น100 <laughs> เด็กขายแล้วมาเรายิ้มเลยเนี่ยเรายิ้มเลยเลยดังว่าหน่อยไปเลี้ยงตัวนี้ <laughs> เอาไปหนังซอยๆกันไป เพื่อนแม่เรา 6,800แต่พอลูกมันนี่ ปิดการขายครับผมเอาให้มานะแม่เด้อไปคำไปคูนเด้อลูกเด้อตัวนี้ไปอยู่ในคอกตัวผู้11,000มาตัวนี้
11,000
แม่สาวน้อยครับ แม่สาวนี่น้อย11,000เด้อพี่น้องสูงเมตรเป็นงัวไทยครับ วัวไทย 11,000เอา ซ้ำนี่พี่น้องจุ้งไปแล้วคุณ เอาย่างไปเบิ่งกันทีนี่ ย่างขาห่มขาห่ม เอาไปใส่อะไรนะน้ำมันนี่ก่อน มันจะเฝ้าเมื่อมันบ่นั่นย่างมันนี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตัวนี้เป็นตัวดีตัวกองตัวงาม
สวยๆครับ
จากทีมงานหนุ่มเมืองสร้าง
ใช่ละมาบ่หนุ่มเมืองสร้างบ่มา
ขายหมูมาอยู่เดือน
<laughs> การลุงสั่ง
หลายปวดเลยขาย
เออการ11,000ได้ตัวน้องได้ตัวนี้11,000
เขาเนี่ย
โอ้ยเบิ่มกลับเลยขายง่วงกลับแล้วกลับบ้านเลยเบิ่มนี่ไหมเฮานี่ไหม ขาดบ่ ฝากไปนับเงินแล้วเนาะไปแล้วว่าอ้ายเฮาเพิ่น พุ่นโอ้ยขายง่วได้แล้วไปก่อนหมู่เลยเนาะ เออที่ละใส่เบอร์มา
ครับ
เบอร์ไอ้
084
ครับ
823
ครับ
1205ครับ
ครับ11,000ครับงวดไทย 23,500ต่อกันอยู่หันว่าจะคูณเอาประสันหัวมาสร้างวะ
ของผมบ่ได้จูงเด้อ
เรียบร้อยครับตัวนี้ 23,500เพิ่นขายให้เพิ่นเลยครับพ่อใหญ่อ้วนซื้อ งามงามลูกผู นี่ลูกเพิ่นนี่ 23,500ลูกผู งามอยู่พี่น้องตัวนี้เรียบร้อยลูกผู ปิดการขายตัวนี้11,000โอ้ลูกงามพี่น้องตัวนี้ 23500บ่32,000
3,160
31ไงเนาะ สิเอาซื่อๆสิเอา20,000ซื่อๆ
สุดยอดของงัวล่ะ แดงจนแสบตา
สิเอา20,000ซื่อๆอู้
อีจอย90,000กว่าโอ้ถึงแสนดอก ถามจะได้ถามว่าจอดว่ายังยางแต่เลยเลยโอ้ถาม
ตัวนี้20,000พี่น้อง ตัวใหญ่แม่นบ่อ้ายนี่
ฮะ
ตัวใหญ่แม่นบ่
ตัวใหญ่กับแม่นตัวใหญ่26,500
เอา26,500ตัวนั้น20,000ตัวน้อยตัวไหนตัวถูกตัวผู้ล่ะ
ตัวผู้13,500
โอ้ถือไปเรื่อยพี่น้องครับ
ถือไปหนา
ถือไปหนา
มันถือมาหลังแล้ว
ว้า แหงแต่สวยแหงได้ถือไปเรื่อยเนาะ
ตายมากคนคอเลยซ้ำคนเขาแท่งเลยนะ
สายมาแหงราคา โอ้16,500ครับ20,000ซื่อๆ เอาทวนราคาพี่น้อง เบิ่งหยังล่ะพอเร่งหยังนั่นน่ะ
ตายมากแท่งเขาอย่างเดียวเลย
เร่งคักเร่งแน่เนาะเบิ่งหยังมันน่ะ เบิ่งเครื่องมันบ่
ผักเข้ามา
เอา
อ๋อลุงเอาตัวไหน
เพิ่นเร่งอยู่อีจอยล่ะ
ตัวหน่อยเล่าอะไรเอาไป
ไอ้อีจอยเท่าไหร่อีจอย
เฮ็ดบัตรลงให้ไปลงใส่
เป็นต่ออยู่ ครับแดดก็เริ่มออกได้ห้อยเขาห่มได้ประเทศนี้ เขาห่มเป็นห่มไผห่มมันครับ ห่มสบลงเท้าก็สิอยู่กลางตลาดครับ ห่มทางย่างชุมหน่อยกับต้นพุ่น ห่มทั้งปีก็จะเป็นทั้งโพสีครับโพสีเพิ่นก็อยู่ลานเจเพิ่นมีหม่องห่มตัวข้างล่างก็มีอีกห่มหนึงตัวหน่อยอีจอยเท่าไหร่เนี่ยอีจอยเท่าไหร่
จอย 9,500
9,500ไปใส่เบอร์มาเท่นี่ใส่เลขมา
093
ครับ
527 0682
ครับ เอาไหม
093 527 0682
โทรมาหาเราเด้อพี่น้องทวดใหม่ตัวใหญ่
25,000กว่า
ตัวนี้20,000ซื่อๆ
ตัวนี้20,000 ซื้อ
ตัวนั้น 16,000ตัวนี้9,500เอา
มารับเองนี่เราไว้ไปส่ง
มารับเองได้บ่มีการรับส่งให้
ส่งพอที่
<laughs> เอา
ไม่ราคาขาย
เพิ่นกำลังไอ้ประชุมรับกันอยู่พี่น้อง
ชุ่มลับ
ประชุมรับกันอยู่ขายงัวดีแห้งประชุมรับกันเท่าใดล่ะแม่ตัวนี้
25,500แม่ลูก
แม่ลูกลูกผูเนาะ25,500เด้อตัวนี้ครับ โอ้ยถูกประนามเนาะช่วงนี้เด้อ ช่วงนี้ผู้ใดได้เงินประกันเขาก็อย่าฝ่าไปหาซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้อง
แต่แม่ก็แยกนี่ 3,500แต่แม่มัน
หมดบ่ อู้ นะทีมงาน ตัวนี้ครับสี่เหลี่ยมไปกระด้านเลยเนาะ พอพันไหนได้จากอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจากเดือนละลูกแม่
ประมาณ8
8 เดือนบ่ แม่ไทยกลาง
กลาง
ไทยกลาง ไทยกลางครับประมาณนี้ ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นเป็นบ้ามันเนี่ยแหละครับ <coughs> โอ้ลูกงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อลูกงามอยู่เด้อครับ ลูกงามอยู่เด้อพี่น้องลูกงามอยู่ลูกงามอยู่ อาดพับหนาแล้วพี่น้อง ว่าแน่ครับตัวนี้อาจจะ ตัวดักตัวดีเลยแต่ว่า ครบ เบิกคุณถ่ายแล้ว ครบหางกันยังโอ้แต่ว่าเอา สองเท่าไรก่อนลืม
255จ้ะ
255เนาะ เบอร์ โทร
0841419204
ทวนไหม ครับ
0841419204
ครับผมเอาบอกค่อยๆเนี่ยพี่น้องพี่ได้ยินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้วครับบ่ได้ได้ห้อยกับโซ่พลังงานมาทีนี้ เขาห่มไผห่มมัน <laughs> ห่มนี่ก็ตั้งยั่งซุ่มน้อยครับห่มนี่ก็คือทั้งเสาลงหาบครับเขาประชุมรับกันมื้อนี้
นั่นครับแม่ลูกไปไทยเนี่ยเสียว33,000
<laughs> นี่ตัวไหน
ลูกแม่นั่น
ใส่
นั่นละแม่มันตัวนี้
ตัวนี้บ่
บ่เออครับนี่
นี่บ่
นี่ลูกมันตัวนี้แม่มันตัวพุ่น งัวลูกสองโต
แม่อยู่พุ่นบ่
แม่นครับนั่นเงินอยู่นั่น
อันตัวนี้บ่แม่นแม่ไปเนาะ
บ่
เท่าใด20,000เท่าใด
33,000ครับ
ใส่เบอร์มาก่อนเดี๋ยวสิไปถ่ายให้
หืม
ใส่เบอร์มาก่อน เบอร์โทรเจ้ามาก่อน
เอาเบอร์หยัง
อุ้ยตัวนี้งามงามเด้อพี่น้องเด้อลูกกระแดงดีคักเนาะ ตัวนี้บ่แม่นแม่บ่แม่นแม่เด้อแม่อยู่นี่ แม่เป็นงัวไทยบ้ามันไทยใหญ่ ไทยใหญ่ที่เนาะไทยใหญ่ตัวนี้นะ พี่ลูกอุ้ยของเสือก เอาของขามาที่นี่ระวังพี่ระวัง ระวังดึงอยู่ รุดมาทีละ นี่ลูกเราอยู่นี่ครับ ฝุ่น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  ลูกเรางามอยู่พี่น้องครับลูกก็เป็นลูกตัวแม่ อุ้ยลูกกับแม่งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกงามแม่เนาะไอ้เนาะ เท่าไหร่23,000ป่ะ
32,000
32,000
แม่น
เอาพี่น้องมักหางัวไปเลี้ยงตัวนี้กำลังดีเลยเนาะลูกงามๆเลยเนาะ
โอ้ยหนอตะกี้มันก็บ่ได้แล้วอีพอกูเอ้ย
พอได้แล้ว แม่ใหญ่ตัวนี้เหรอไอ้อู้
ตัวนี้ประกันให้เลย
เรียบร้อยเนาะ
ครับเจ็ดประกันให้
ครับ ครับ
27,000
27,500
สมบักไอ้ตุ้มตาม
ตุ้มตามบ่
แม่นครับใบสมก็มี
เอา ส่วนราคาใหม่ 32,000ตัวนี้
2,000 27,000
27,000ทวนมาใส่เลขโทรมาที่นี่0เอ้ย
094
094
371
371
5244
5244ทีมงานบ่รับบ่นอนได้นอนแล้วบ่นี่ ได้ถอนยังบ่นี่
บ่
<laughs> ถอนนั่นเด้อหน้าตา ถอนยัง
ถอน
ได้ฝากยังเอาใส่ฝากยัง
เขาบ่อึดดอก
ฝากแล้วบ่ <laughs> เบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตาหัวคนบ่ได้ถอน <laughs> ว่าเห็นมาหน่ายได้จะลงไหนเด้อ <laughs> หยอกก็เล่นตัวพี่น้อง
คน
มาถ่ายงัวจน
ซื้อเลี้ยงแล้วไปแต่ซื้อเจ็ดว่าคนเหมือเงินหนีไปบ่ได้เบิด
น้อ เออ เขาโฮมกันเป็นมุมไผมุมมันเถอะนี่